ขึ้นแล้ว ฮัลโหล รอเดี๋ยวรอ
โอเค
รอแฟนๆ YouTube ก่อนนะครับ นี้เราเปลี่ยนชื่อตอน เป็นเสวนาวันเสาร์ นี่ YouTube ก่อนนะครับ
โอเค มาแล้วมาแล้ว
นี้เราเปลี่ยนชื่อตอน เป็นเสวนาวันเสาร์ สวัสดีครับทุกคน ใครเข้ามาใหม่
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ย
คุณอาร์ตนะ คุณอาร์ต สามคนดูนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วบ้าง ทักทายหน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วบ้าง วันนี้เรามากันวันเสาร์
อืม วันนี้ วันนี้ test กล้องด้วยฮะ วันนี้
<laughs> อ่า
test กล้องฮะ ทุกคน
วันนี้ชัดขึ้นไหมคะ วันนี้ชัดขึ้นไหม
กำลัง test กล้องอยู่นะฮะ
โอ้โห พี่เดชมาไวมาก
พี่เดช อ่ะกำลัง
เดชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย
สวัสดีครับ อ่า ทำกล้องให้ชัดๆ
สวัสดีใครอีกบ้าง
นี่คุณ
คุณไพฑูรย์นะคะ
คุณไพฑูรย์
ถูกไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
เตรียมคำถามไว้เลยฮะ วันนี้คุยแป๊บหนึ่ง หลักๆคือจะมาอัปเดตกระสอบมากกว่านะฮะ
อัปเดต
เราเทสกล้องด้วยแหละ โอเค สามคนดูนะ ชัดเจน โอเค
อันนี้แลบพอดีเลย
ภาพชัดไหม ภาพชัดไหมครับ วันนี้ลอง ลองกล้องนะ ลองกล้องใหม่วันนี้ นี่มาคนแรกเลย วันนี้เรามีกระสอบมา
โอ้โห มาเป็นคนแรก พี่ พี่อาร์ตนะคะ
ลงใหม่ ยังไม่ทันถ่าย
ลงใหม่อีกแล้วลงใหม่อีกแล้ว
คลิปเลย จะหมดแล้วฮะ ยังไม่ทันถ่ายคลิปเลย <laughs> ป้ายส้มที่เราเคย เคยอัดคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นป้ายส้มที่เราเคยอัดคลิปไปแล้วเนาะ มา มาอีกรอบหนึ่งนะ ล็อตนี้ ห้าคนนะ สวัสดีฮะ
ว้าว
คุยได้ คุยได้วันนี้ อ่ะ
อันนี้เรดบูลข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไหนเรดบูล
ไม่รู้ <laughs> เหมือนไหม
เออ กระทิงแดง งานน่าจะรถแข่ง งานแข่งรถอะไรอย่างนี้
อ่า โอเค
อืม
อีมานั่ง
อัปเดตกระสอบครับอัปเดตกระสอบ
นั่งได้ไหม นั่งละกัน
โอเค เจ็ดคนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะฮะ ใครที่สนใจกระสอบใดๆก็แล้วแต่นะ ฝากเพจเข้าไปคุยกันในเพจได้นะครับ เสื้อยืดมือสองติวานนท์นะ ไอ จี ก็ This is a T-shirt แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะครับ
ใคร
วันนี้
ใครจำได้บ้าง
อ่า อ่าเออ
มีคลิปแล้วใช่ไหม
มี มีคลิปน้องคนนึงที่มาเปิดอ่ะ ใครจำได้ดีกว่า ใครจำได้
เออ มีใครจำได้บ้างว่าเราเคยเปิดป้ายนี้กันไปแล้ว อี พี อะไร
อ้าว ว้าวว้าว
อ้าว ใช่หรือเปล่า ถูกไหม ถ้าใครเคยดูนะคะ ถ้าใครติดตามอยู่นะคะ ใครเป็นแฟนๆเนาะ
<laughs>
น่าจะจำได้ว่าเราเคยเปิดป้ายนี้กันด้วยนะคะ เราเคยมีคลิปเปิดป้ายนี้ด้วยว่าได้อะไรบ้างนะคะ
ใช่ ตอนนั้นเราเปิดอะไรนะ
และสภาพเป็นยังไงบ้าง
คัดหัวออนไลน์ ตอนนั้นน่ะ เปิดคัดหัวออนไลน์ให้ลูกค้าก็เลยถ่ายไว้นะครับ ใครที่สนใจคัดหัวออนไลน์ครับ บอกได้ครับ อ๋อ ภาพเสียงชัดเจน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กำลัง test ระบบด้วยนะ มา test ระบบไปในตัวแล้วก็ขายกระสอบไปด้วยนะฮะ อัปเดตกันว่ากันไป กระสอบนี้ถ้ามารับเจอกันหน้ากันเนี่ย สี่พันหกร้อย นะฮะ ถ้าให้ส่งไปถึงบ้านก็ สี่พันแปดร้อย ค่าส่งตามขนส่งปกตินะฮะ ใครสนใจบอกได้เหลือประมาณเนี่ย เจ็ดแปด ลูกนะ ดูรีวิวได้ที่หน้าเพจแล้วก็ในคลิป YouTube ด้วยนะครับ งานแบรนด์มีไหมครับพี่ชาย
กระสอบแบรนด์ไม่มีนะ
แบรนด์ กระสอบแบรนด์กีฬาพวก ไนกี้ อาดิดาส ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยไม่มีฮะ ราคาค่อนข้างสูงนะ เป็น เป็นหมื่นอยู่นะครับ แล้วก็เปิดมาก็ใช่ว่าจะเจอแบบใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะ ก็เหมือนกันแหละ
ผมคนบ้าครับ จำอะไรไม่ได้ จำอะไรไม่ค่อยได้
<laughs>
แต่ดูตลอดครับ <laughs>
เออ สุดยอด สุดยอดครับ เก้าคนสวัสดีฮะ สวัสดีฮะ มี มันมีรีวิวด้วยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรีวิวให้ดูครับ ป้ายเนี้ย เคยมีแบบว่า น้องๆมาเปิดกันฮะ นี่นะฮะ ได้ Slipknot Metallica วงนี่เยอะมากฮะ หัวค่อนข้างออกดีเลยทีเดียว ถ้าโดดก็คือแบบโดดเลยนะฮะ แต่ว่ามีวงอยู่แล้ว มีการ์ตูนผ้าบางงานเก่า เก้าศูนย์ มีให้ ให้ลุ้นอ่ะ ให้เจอแน่ๆแหละ แต่ว่าจะเจอลูกไหนเนี่ยไม่รู้ มันก็มีอยู่ที่ดวงของเราเนาะ การเปิดกระสอบนะฮะ
ใช่
ใคร ใครที่เปิด เคยเปิดแล้วจะเข้าใจดีนะฮะ test test นะฮะ นี่ฮะ เพจร้านนะครับ ฝากด้วย แล้วก็
อ่า คุณ เอสอาร์พีบอกว่ากระสอบเบอร์อะไรราคาเท่าไหร่นะคะ
ไอจีด้วยครับสวัสดีครับ อ่า ที่เห็นอยู่ตรงนี้ กระสอบเบอร์สองครับ
เบอร์สองนะคะ
กระสอบเบอร์สองครับ ถ้ามารับแบบเจอหน้ากันเนี่ย สี่พันหกร้อย ครับ รับที่ร้านเลย ปึ๊บ ยกขึ้นรถให้ แต่ถ้าให้ส่งไปหาที่บ้านก็ สี่พันแปดร้อย ครับ มีค่าส่งนะครับ วงนอกกระแสเอาเป็นตัวครับเอาเป็นตัวก็พอมีแหละแต่ว่าในกระสอบมันก็เจอวงก็คือวงฮะ บางทีเนี่ยมันเป็นลาย ลายอะไรสักอย่างอะแต่ไม่รู้อะไป search ปุ๊บมันก็เป็นวงอะไรเงี้ยเราต้องมีข้อมูลนิดนึงนะฮะ
อืม
อ่า สิบสองคนนะ
สิบสองคนดู อื้อหือ
ตอนนี้มีกระสอบเบอร์สองอย่างเดียวฮะเราเน้นนำเข้าเบอร์สองนะครับเพราะว่า สภาพมันดีกว่านะครับสภาพมันสด คือเปิดเอาหัวเสร็จปุ๊บ เอาหางไปลงตลาดได้ไปโพสต์ขายไปไลฟ์ขายต่อได้นะครับ นอกจากว่า ถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ยมันก็จะสภาพแย่ลงไปหน่อยก็ขายยากหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่เบอร์สองเนี่ยการันตีว่ามันสภาพดีกว่าเบอร์สามแน่นอน จากที่เคยเปิดมานะ
กระสอบหนึ่งมี สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ สำหรับคนที่ถามว่ากระสอบหนึ่งมีกี่ตัวนะคะ
ใช่ใช่ใช่
กระสอบหนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมด สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตีกลางๆนะคะ ค่าเฉลี่ยเนาะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ตัวเนี่ยประมาณเนี้ย ไม่เกินเนี้ย ไม่เกินประมาณเนี้ยค่ะ สองร้อย กว่าตัว ถ้าใครสนใจนะคะ รีบแจ้งได้เลยนะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเป็นเบอร์สองค่ะ เป็นเบอร์สองป้ายส้มนะคะ เบอร์สองป้ายส้ม
อืม หาป้ายมันไม่เจอนะแต่ป้ายมันสีส้มๆอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวหาให้
เนี่ยสภาพมันแบบดีมากเลยนะลายสกงสกรีนยังแบบแน่นๆอยู่เลยฮะนี่คือแบบน้ำสองที่มันแบบ คนที่ไม่เอาอะครับ สอบถามได้ฮะเราเพิ่งไลฟ์แป๊บๆเองฮะเดือดเดือด hardcore มีมีคนเจอแมทเทลิก้านะฮะเอาไปขายได้ประมาณแบบห้าพันอะ จากในกระสอบครับซึ่งไม่รู้ว่า skill การขายเขายังไงนะแต่ว่าเขาขายได้เยอะขนาดนี้แปลว่าไม่ธรรมดา นะครับ แล้วก็มีพวกวงนอกกระแสไปขายสองสามร้อยอะไรอย่างนี้นะ อ่านี่นี่มาละป้ายเรา ป้ายนี้ป้ายส้ม น้องส้มของเรา นะ
ไปส้มส้ม
อืมนี่ถือไว้เดี๋ยวโฟกัสให้ดู นี่เห็นเปล่าทุกคน นี่คนที่เพิ่งเข้ามาครับเรา test ระบบไปด้วยนะครับ test ระบบ test กล้องนะฮะวันนี้ อ่าโฟกัสเรียบร้อยฮะ ป้ายอย่างนี้นะฮะ ถามได้ฮะตรงนี้ กระสอบเราราคาไม่แพงครับ อ้าวอ้าว
ติดไหม
ติดแล้ว มาแล้วครับทุกคน กล้องตัดครับ นี่ไง ถึงต้องเทส กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ นี่ผมขึ้นราคาไปให้ฮะ นี่ สอบถามได้ฮะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บเราจะไปแล้ว เรามาโชว์กระสอบเฉยๆฮะวันนี้ นี่ป้ายนี้ฮะ ขึ้นราคาไว้ให้แล้วนะครับ ออกหมดอะ ออกวงฮาเล่การ์ตูนนะ มีสิทธิ์เจอทุกอย่าง แล้วก็
มีให้ลุ้น
มีคนเอาไปขายได้ราคาแรงๆ เพราะว่าเขามี skill นะ
สาธุ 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 ขอให้ลูกค้ามาเปิดกระสอบ
เนี่ยเนี่ย
ผมจะได้ดูแก้เบื่อ
รอ รอลูกค้ามาเปิดเนี่ย จะได้ จะได้เปิดโชว์นะ เดี๋ยวมาไลฟ์โชว์เลยนะครับ คุณเนี่ย คุณ เอส อาร์ พี ถ้าสนใจครับ อยากให้ไลฟ์โชว์เปิดก็ได้นะครับ คัดหัวออนไลน์ แต่ว่าถ้าอยากได้ยกลูกก็บอกได้ฮะ เดี๋ยวจัดส่งให้แน่นอน วันนี้มีรอบส่งนะครับ พรุ่งนี้ขนส่งปิดอยู่แล้ว วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันจันทร์ส่งได้นะครับ สี่พันแปดร้อย รวมส่งเหมือนที่ขึ้นไว้ข้างบนนะฮะ บนหัวนี้ เหลือ แปดลูกประมาณนี้ฮะ แปดลูก แปดเก้าลูกนะฮะ รอบๆเนี่ยมีแลบๆอยู่แล้ว กลางลูกสีดำเยอะก็มีสีดำน้อยก็มี เดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็ถ่ายถ่ายให้ดูได้ฮะ แต่ตอนนี้ยกทีละอันอย่างเงี้ยไม่ไหว
อือฮึ
<laughs> โอเค กระสอบหนัก สี่สิบห้ากิโล สองร้อยกว่าตัว ประมาณสองร้อยเกือบ
สองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบตัว
เกือบสองเออไม่เกินสองร้อยห้าสิบ ตัวประมาณนี้จากที่เปิดเปิดมานะฮะ แล้วก็ราคาตอนนี้ สี่พันหกร้อย ถ้ามาเจอหน้ากัน เดี๋ยวยกให้ แต่ถ้าให้ส่งไปถึงบ้านเนี่ย
ใช่
สี่พันแปดร้อย นะครับ มีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้จากผมนะ จากขนส่งนะครับ อืม ประมาณนี้ เจ็ดคนดูถามเลยฮะ เดี๋ยวจะไปแล้วฮะ ถามได้ทุกอย่าง ก่อนจะไปนะฮะ กระสอบเป็นยังไง เบอร์อะไร เปิดแล้วเป็นยังไงนะฮะ ถามได้หมดนะครับ
อ่าถามได้เลย ถามได้เลย
มีรีวิวให้ดูใน inbox ดูได้
เพียบ
แล้วก็อยากดูเป็นคลิปก็เคยอัดคลิปลงไปแล้วนะฮะ วันนี้มา test ระบบเสียงเนาะ อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปแล้วฮะ ทุกคน แบตเตือนแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่